มีใครบ้าง บิ๊กป๊อกเผย3แข้งเมืองทองที่อูราวะฯสนใจดึงไปลุยเจลีกฤดูกาลหน้า วิลักษณ์ โหลทอง บิ๊กบอสของเมืองทองยูไนเต็ดออกมาเผยชื่อ3แข้งที่อูราวะเรดไดมอนด์สนใจดึงไปลุยเจลีกในฤดูกาลหน้า ความเคลื่อนไหวของทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดล่าสุด บิ๊กป๊อกคุณวิลักษณ์ โหลทอง บิ๊กบอสของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกได้ออกมาเผยชื่อ3นักเตะของสโมสรที่ทางอูราวะเรดไดมอนด์สนใจที่จะทำการดึงตัวไปลุยเจลีกในฤดูกาลหน้าจากการรายงานของ Facebook แฟนเพจบีบางปะกงคอลัมน์ลูกหนังชื่อดังของไทยทั้งนี้3แข้งดังกล่าวประกอบไปด้วยวีรเทพป้อมพันธ์ พิชา อุทธาและเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งเป็นรายชื่อที่ทีมงานอูราวะเรดไดมอนด์บินมาดูฟอร์มแข้งกิเลนถึงขอบสนามก่อนตัดสินใจจิ้มเลือกรายชื่อเหล่านี้ด้วยตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้มีดีกรีเคยติดช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วทั้งหมดทั้งนี้นิชิโนะ ทาสึโตมุผู้อำนวยการกีฬาของอูราวะเรดไดมอนด์มองว่าคลาสบอลของ3คนนี้สามารถเล่นในลีกสูงสุดแดนปลาดิบได้สบายแต่ที่สุดแล้วเขาจะเลือกใครไปร่วมทีมจริงๆก็คงต้องใช้เวลาพิจารณาโดยละเอียดอีกครั้งซึ่งไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้คงได้คำตอบที่ชัดเจนโดยที่เชื่อมั่นว่า1ใน3คนนี้จะได้ไปลุยเจลีกแน่นอน